โอ้ลูกโดดไหม
อืม บักแข้ง
มันเห็ดตอนธรรมดาได้อพี่น้องอืมพอตับแล้วบัด
โอ้ยปุ้ยบ่มักตับ
สวัสดีครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับผมมาเด้อครับมื้อนี้เช้านี้ครับพาพี่พาน้องครับยังเอ่ยอ้ายสู้ขุนสู้คนครับมื้อนี้มากินอู้ยก้อยก้อยพี่น้องก้อยก้อยพวกน่ะตับเลดเฟดด้วยพี่น้องเอ้ยตับมีงามๆครับพี่น้องมาเด้อครับแฟนครับสุมองสุบอนครับมากินบาดเฮาก็เอิ้นลาบม่วนละไปเอาง่ายๆครับ
ก้อยติ เพราะว่าเราเราอยู่แดดแล้วมันหนาว
งาน
มื้อนี้หนาว หนาวลงอีกพี่น้องจักองศาบุแม่นหยังน่ะ
ฮะ เกียร์เกียร์ครับเกียร์เกียร์เรียกเกียร์ขายแม่นพ่อเรียกกันเป็นเกียร์นี่ล่ะเพิ่นว่าข้าวคั่วครับพี่น้องคั่วดีๆก็ตำบ่ลูกโปกเปกเล่นล่ะข้าวคั่วใหม่ๆคั่วแต่มื้อวานคือน้องไผว่านั่นล่ะ
เหี้ย คั่วใหม่ๆหอมๆติคั่วใหม่จั่งใดคั่วแต่มื้อคืน
อืม อืมชูรสครับพี่น้องอืม
บ่พอให้ปุ้ยอีกไหมโอ้
เอาแถม
ถ้าบ่พอก็จั่งเบิ่งอีก
จังอีกรอบหนึ่งสายขมครับพี่น้องลงไป
บี
บีเออ
บ่พอไอ้ปุ้ยบ่พอหมดขวดเลยเชื่อข้อยนี่
เอาฝาด
อ่ะใกล้สิหมดแล้วนั่นหมดจ้อย
อืม
เห็นบ่บ่พอ
เอาบ่ก่อน
เพียก้อนนี้ใส่อีก
เอาใบผักกะเดามาขวนใส่อีก
โอ้อันนี้ถ้าเฮ็ดแจ่ว
อืม
ตอนซี้นเต็งไว้
นี่ครับ
เราบ่มีลูกโดดติ
นี่ลูกโดด
ติเราบ่ต้องเอาใส่นี่เรากัด
อันนี้มีต้นหอมครับซีจีนและสะระแหน่เด้อพี่น้องเด้อลงไปแล้วครับ
สะระแหน่เอามาแต่ไส
สะระแหน่เห็นอยู่ใน
อย่าบอกว่ากระถางเราเด้อ
ถุง บ่นี่ในถุงนี่
ติ
อ่ะสีสุกเล็ก
ในกระถางของกระปลูก
โอ้หอมแล้วพี่น้อง
นี่แม่ปุ้ยคนละที่
มันก็ละเอียดเด้ลมแห้งคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย
ก้อยเนาะบ้านเราเอิ้นก้อยติก้อยเด้คันลาบมันต้องมุ่น
อืมก้อยก็ซอย
แต่เก่าเป็นจั่งซั้นเดะ
อืมเอาลืมใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง
คนหลายหลาย ติ
ใส่น้ำปลาหน่อยเอาฟองเกียร์ฟองน้ำปลา
นั่นล่ะบ่เป็นหยังดอกเกลือมันเพิ่มความนัวเดะเกลือ
หอมขึ้นหน่อยครับ
ใส่อีกตั่ว
ปาดลงไปอีกพี่น้อง
สะระแหน่หมู่นั้นน่ะใส่ลงไป
อืม มาพี่น้องมานี่ซิมครับซิม พี่น้อง
เฮ็ดซาซิมิ เอ้า กล้องนำก็บ่ทัน
อืม ครับ
พอดีไป เอาเลยเนาะ แต่ว่ากะบัง
สวัสดีครับรอบสองครับพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สวัสดีจ้า
มากินน้ำกันครับมื้อนี้โอ้ยหอมข้าวคั่วห่วยๆพี่น้องเอาเว้ยน้ำข้าวคั่วยังค่อยเช่นเอิ้นข้าวคั่วเพิ่นนะกวางเขาพี่น้องเอ้ย หอมข้าวคั่วเอาจ้ำจ้ำ
จ้ำก่อน จ้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ผมซื้อว่าข้าวเหนียวเหนียวอีดี
อืมไปที่เจ้าทางเพิ่น
มาพี่น้องมา สู่หมองสุบอนแล้วครับมา เสาจิตมือพี่น้องกำลังปัว โอ้ลูกโดดไหม
อืม
อืม
แซ่บบ่
ไม่ต้องถามซิมเบงพี่น้อง อากาศหินครับเนี่ย
ตับตัวนี้แหม ว้าว
แจ่วขมๆครับมาเด้อ อืม ดินฟ้า ใส่เข้าไปขมพอดีมับ ลูกโดดครับเดี๋ยว ขาจ้าเลย สายเผ็ด
พริกอ่อน
อืม
ข้าวจิ้มมื้อ เป็นไงเป็นหน่อย
พริกอ่อนมานะพี่น้องเลยออกดังหินเลย
บ่แข็ง
มันเห็ดตอน ธรรมดาได้พี่น้อง
ตอนน้อยๆ
อืม
จั่งกินง่าย อืม สุดยอด
โอ้ ลูกโดดพี่น้องเลย อืม
ใส่ก้อยมาเด้อพี่น้อง ขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อจ้ะ
อืม
เอาช้อนซดเอาสิบ่ดีติ
ผู้ลางคนบ่อยากต่อยเขาแล่นเข้าป่าก็ต้อง
ตอนน้อยโพดเนาะ
บีบบักนาวราดหลัง
มันอยู่ซั้น
อืมนี่ละ อืม
เขาคือติดมือคักแท้ โอ๊ย ตับพี่น้อง โอ้โฮ
ผักหมอเขียวคือเก่าเลยพี่น้องเนี่ย อืม นัวครับมื้อนี้นัวแซ่บ
อืม เอ้า แปลกเนาะ
อืมหมานเนาะ
หมานแต่ตับแท้
อืม มันเสียงมาทางพุ่นบ่ อืม ลูกโดดไหม ได้ใจอีหลี
อืม
บ่ <coughs> โอ้ แก่ข้าวพี่น้องลูกโดด อืมตอนนี้ไหม
แซ่บคัก
อืมพอตับแล้วบัดนี้
โอ้ อ้ายปุ้ยบ่มักตับ
อืม
มักนำข้อยดอก กินปานใดก็สิเว้าอยู่นี่ล่ะว่าไปหาซื้อไสก็บ่ได้
อืม
เฮ็ดจั่งใดเอา สิได้สั่งใน Lazada Shopee คือ อั่น
อืมฟังตับ ลมแห้งๆพี่น้อง
แต่มื้อนี้เลาให้หลายเป็นพิเศษเดะตับ
อืมไม่ให้หลาย อืม เดี๋ยวบังลมพี่น้องเอ้ย รถสุกมาบังลม ทำมาสิบังอยู่เนาะ
บ่รู้
รถโย
ก็บังอยู่แหน่อยู่ ลมขึ้นอีก หนาว มื้อคืนหนาว คือจั่งฝนสิตกก่อนสิฟ้าหลายหลายพี่น้อง
ลูกโดดพี่น้องเอ้ย
ตุ่มแหม
มันสิบ่เผ็ด
กินเสีย
ว่าตายไปแล้ว
หือ
ลม
อือฮึ
ใช่ครับ ลม
เอาแนวกันลมจั่งใดเนาะ เราสิได้กินในบ้านติมื้อรุน
อืมเออ
หือ
ลมทัดถ้วยซัดซ้ำลงแล้วพี่น้องเอ้ย ดึงเอาดึงเอาถอกแก๊สขอรอเด้อพี่น้องเอ้ย กินไป
หือ อิ่มก็ได้
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีกนำแน่พี่น้องเอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับ ก้อยครับถือว่าเออลาบงัวละบานเฮาเอิ้นง่ายๆครับพี่น้อง ก้อยงัวหรือว่าลาบงัวครับ
จักคำแหน่เถาะ
เอา โน้ยเอามาแล้วพี่น้องเอามาแล้วซักครับ เอาผู้ใดตาบอดให้มื่นตาได้ครับยางบ่ได้ขอให้แล่นหันเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดขาคดขางอคอยขาซื้อชิงนิ่งครับตีบอกก็ใส่ขัวก็ได้พี่น้องเด้อหลายคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเก็บอย่าไขอย่าจนพี่น้องร่ำรวยสุขุสุขคนครับ มื้ออื่นพอกันไหมครับโชคดีมีความสุขสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์นำไปเด้อพี่น้องเด้อบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้อง
ก็